มีแฟนเขาดูมาปีกว่าๆใช่ไหมดูอาจารย์ปู่ไตรมาปีกว่าแล้ว เขาเขาก็ดูดูดูเอ้ผมว่าเขาดูอะไรเนาะ เขาเขาดูอะไรอยู่ ผมก็จะจะมองแต่ผมก็ไม่ได้สนใจเลยนะผมก็ มามาเออปีกว่าเขาก็เอามาให้ดูอีกเอ๊ะพอผมดู มีพลังอาจารย์องค์นี้ น่าทึ่งมากอาจารย์องค์นี้น่าเลื่อมใสผมว่างี้นะผมมีพลังขึ้นมาเลย อันนี้ผมก็เลยบอกว่า ก็เลยอาจารย์เขาบอกว่าเปิดเปิดมีคอร์สเรียนใช่ไหมเรียนสอนที่ว่าเรียน มีเป่ามหาระงับกอบโลกมีอะไรถอดขายถอนพิษอะไรเนี่ย ผมก็เลยว่าบอกกับบอกกับแฟนว่า อ่ะงั้นเดี๋ยวผมจะเรียน เรียนทางออนไลน์ก่อน เรียนทางออนไลน์ผมก็เรียนทางออนไลน์กับอาจารย์ปูไตคือ ศาสตร์เป่ามหาระงับเป็นเป็นศาสตร์แรกเลยที่ผมเรียนนะอ่าศาสตร์เป่ามหาระงับสี่หนึ่งรุ่นสี่หนึ่ง เพิ่งเรียนเนี่ยเมื่อเมื่อ เมื่อไม่นานนี่ครับอันนี้ก็เลย พอเรียนเสร็จ ผมก็ได้เอาไปใช้ ผสมผสานกับของของปู่เนี่ยผมผสมผสานกับครูบาอาจารย์ด้วยผสมผสาน โอ้โห พอได้ใช้แล้ว ได้ผลครับ
อ่าปึ้งเลยนะปึ้งเลยนะ
ได้ผลเกินคาดเลย ศักดิ์สิทธิ์มาก
เพิ่มพลังเลย
ได้ศักดิ์สิทธิ์มากมันมีพลังที่ไปช่วยเหลือคนเนี่ยมีพลังแล้วมีพลังเพิ่มขึ้นมากขึ้นอีก คือผมศรัทธาในตัวของอาจารย์ปู่อยู่แล้ว อาจารย์ปู่ด้วยแล้วก็อาจารย์ครูบาอาจารย์ผมด้วยพอดีไปไปบวกก็เหมือนกับเป็นครูบาอาจารย์เดียวกันแล้วนะตอนเนี้ย ก็หนึ่งเพราะว่า เออผมก็ศรัทธาแล้วก็ไปช่วยเหลือช่วยเหลือคนที่ว่า เจ็บป่วย ช่วยเหลือที่ว่าเขาเขาเกิดนอนตุยเหมือนจะนอนตุยนะ นอนที่ว่าไม่รู้เรื่องเนี่ยไม่รู้สึกตัวเงี้ย ผมก็สามารถทำให้ฟื้นได้คือ
โอ้
ใช้ใช้คาถาของเสกศาสตร์หรือของอาจารย์ครูบาอาจารย์ของผมช่วยช่วยเหลือกัน
นี่ไงหลวงตา
เคสเนี้ยที่ที่ช่วยเขาหลายหลายครั้งเลยครับเนี่ย
อ่ะอยู่ข้างๆเนี่ยนะ โอ้โห เออ
สามครั้งสี่ครั้งสี่
สามสามครั้งสามครั้งเนี่ยเขานอนไม่รู้สึกตัวเหมือนเหมือนคนตุยครับ
สี่ ล่าสุดในสี่ครั้งครับ
เออ
พอโทรหาปู่ทีไรไม่รู้สึกตัวเลยนะ
สุดยอดสุดยอด
ทางออนไลน์เหรอ
ปู่ก็ ปู่
ครับทาง
ใช่ทาง
ทำให้
ออนไลน์
ครับทางออนไลน์
ออนไลน์ทาง
ว้าว
ครับ
โทรศัพท์
ว้าว
ก็อยู่ไกลกันมากครับ
เออ
ครับ
เพราะอยู่ไกลกัน
ของคาถาของครูบาอาจารย์แล้วของอาจารย์ปู่ไต ศาสตร์เป่ามหาระงับกอบโลก พอใช้แล้ว เขาฟื้นเลย ฟื้นขึ้นมาเลยลืมตาขึ้นมาเลยพอเรียกแล้วเขาลืมเลย
อืม
มันแปลกมากว่าโอ้โหมันมาก
ทำผ่านวิดีโอคอลนะ
ครับมหัศจรรย์มากเลยแบบศักดิ์สิทธิ์มาก
โอ้โห
ใช้ใช้กรอบโลกด้วยเหรอ
ทางโทรศัพท์ไง
ครับกอบโลกด้วย
จ้า
วิชากรอบโลก
เพราะว่าเป่ามหาระงับเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็สวดไปอ่ะสวดไปเถอะมีสี่สิบกว่าคาถาใช่ไหมคาถาของปู่ไตจะมีสี่สิบกว่าเนี่ยผมก็สวดสวดสวดหมดเลยสวดหมดแล้วกอบโลกให้พร้อม พอกอบโลกเสร็จปุ๊บ เขาลืมตาเลย เอ้าลุกนั่งสิเขาก็ลุกขึ้นมานั่งเลยเนี่ย
เพราะว่าเวลาเราเขย่าแล้ว
เออ
อ่อนหมดทั้งตัวเลยไง
ใช่
ครับ
คือว่าไปหมด
ใช่ เออ
ปลุกก็ไม่
ใช่
คือว่าเราไม่มีสติสตังที่ว่าจะ
ตื่น
อ๋อไม่มีแล้ว
มาช่วยเหลือตัวเองได้เลยครับ
เขาบอกอ้าวหายยังเขาบอกว่าหายแล้ว
อืม
เขาบอกว่าดีขึ้นแล้ว
อืม
หลายครั้งนะประมาณสักสี่ครั้งได้แล้วอันนี้เขาเวลาเขาเป็นอะไรปุ๊บเขาจะมาแล้วโทรมาแล้ว
ตอนเป็นพระ
โทรมาหาผม
เป็นพระหนึ่งครั้งแล้วตอน
ครับ
เป็นพระก็ยังเป็นนะครับหมด
เป็นเป็นพระก็เป็น
อ๋อตอนบวชอะนะ
สติ ครับตอนบวช
ครับ
ตอนบวชแก้บนน่ะ
ที่ ไวๆเนี่ยครับ
อ๋อบวชแก้บนก็เป็น
ครับ
คือว่าคู่กับแม่ไง
เป็น
คือเขาป่วยเข้าโรงพยาบาลอ่ะสามครั้งหมอหาโรคไม่เจออะ
ชาวบ้านเขาก็ว่ากันว่าผมตายง่ายก็ตุย
อืม อืมโอ้โห ได้เจอนี่
ประเทศรัสเซียคืออันนี้เขาเขาไปรับของอะไรมาจากประเทศเนปาล
เออ
ประเทศเนปาลอันเนี้ยเขาไปรับของจากประเทศเนปาลมาไปกับสามีสองสองคนใช่ไหมครับ ไป แล้วพอไปรับเสร็จมาเขากลับมาที่บ้านปุ๊บที่บ้านประเทศรัสเซียปุ๊บเนี่ย เขาเลิกกันเลย สามีสามีของจากประเทศเนปาลมาไปกับสามีสองสองคนใช่ไหมครับไป แล้วพอไปรับเสร็จมาเขากลับมาที่บ้านปุ๊บที่บ้านประเทศรัสเซียปุ๊บเนี่ย เขาเลิกกันเลย สามีสามีเลิกเลยไปเลยทั้งที่เขาอยู่มาประมาณ หลายปีนะประมาณห้าหกปีเนี่ยเขาเลิกกันเลยเลิกเดี๋ยวนั้นเลยมีอาการเลิกเลย แล้วพอจากนั้นมาเขาก็ ร่างกายเขาแย่หายใจจากก็จะหวิวหวิวแล้วมันหายใจไม่ออกหายใจไม่ออกแล้วหน้าเขาจะดำ ดำแล้วขอบตาเขาเป็นดำเขากินอะไรไม่ได้แล้วเขาจะอ้วกตลอด แล้วก็แบบว่าหัวนี่เขาจะมึนมัว แล้วก็นอนไม่ได้ เขาจะเป็นอยู่ตลอดอันนี้เขาก็เลย เอ่อโทรศัพท์มาหาแม่เขา ก็บอกมีที่ไหนไหมที่จะรักษา พอดีแม่เขาเขาก็รู้จักที่นี่รู้จักที่ผมเขาก็เลยมา มาก็เลยวิดีโอคอล วิดีโอคอลพอดี เขากำลังเป็นเลยเขาบอกโอ้โหกำลังมันมันกำลังแบบหายใจไม่ออกกำลังช่วยด้วยช่วยด้วยเลยผมก็เลยอ่ะ ขอใช้ใช้พิธีขอขมากรรมให้เขาจุดธูปก่อนนะแล้วขอขมากรรมอ่าใช้วิชาศาสตร์ของอาจารย์ปู่ไต ก็เลยขอขมากรรมเสร็จ พอขอขมากรรมเสร็จปุ๊บ ก็เลยให้เขาทำสมาธิ ให้ทำสมาธิ เหมือนหายใจแบบเหมือนจิตแบบไร้ตัวตนอ่ะแบบใช้เหมือนอาจารย์ปู่ไตบอกแบบให้ไร้ตัวตนแบบนั่งทำสมาธิหายใจลึกๆเข้าออกลึกๆแบบใช้สมาธิ ก็เลยเขาก็ทำทำแล้วก็เลย มันก็มีอ่าที่มีมีของอะไรที่อาจารย์ปู่ตาให้มีมีกระดาษมีอะไรกระดาษให้ลองอะไรใช้อ่ะ
เออเออ ผ้ารองโรค
ครับใช้เสร็จแล้วปุ๊บให้เขาหลับตาทำสมาธิแล้วก็สวดคาถาเป่ามหาระงับ คาถากอบโลกแล้วของอาจารย์ของครูบาอาจารย์ผมก็ช่วยกัน อันนี้พอพอทำแล้วพอเสร็จพิธีปุ๊บ เขาหายเลยเขาดีขึ้นเลย
อืม
เขาบอกมันโล่งหมดเลยและหน้าที่เขาดำแล้วเขาขาวจั๊วะเลย
อืม
ไม่น่าเชื่อ หน้าเขาขาวเลย
ไอ้พวกโรคมนต์ดำก็อย่างนี้เนาะ
ครับ
อ่า
หน้าเขาขาวเลยเขาบอกโอ้โหดีขึ้นแล้วหายใจออกแล้วโล่งแล้วโอ้โหเขาบอกมันมีพลังเลยจากที่ไม่มีแรงเขาบอกว่าตอนเนี้ย เขาเขาโล่งหมดเลยเขาแบบ แบบ ขอบคุณมากเขาบอกขอบคุณมากๆเขาร้องไห้เลยเขาบอกน้ำตาไหลพรากเลยบอกดีใจมาก เขาบอกว่าโอ้โหถ้าไม่ได้มาเจอถ้าไม่ได้ไม่ได้มาเจอถ้าไม่ได้มาเจอสงสัยเขาตายไปแล้ว เขาตุยไปแล้ว เพราะว่าถ้าไม่ได้มาเจอเขาตุยไปแล้ว
อืม
ตุยนะถ้าอย่างถ้าอย่างนี้ตุย
เขาบอกต้องครั้งเดียวเขาบอกครั้งเดียวต้องเอาปัจจุบันเนี้ย อาการเขาไม่เป็นไรเลย
โอ้
เนี่ยเขาโทรมาคุยเขามาขอบคุณอยู่ตลอดเพราะว่าเขาไม่เป็นไรเลยตอนนี้เขาปกติสมบูรณ์แล้วแฟนที่ที่ที่ว่าเคยเลิกกันเขากลับมาอยู่ด้วยกันแล้ว
ว้าว อืม อ่า
ไม่น่าเชื่อนะครับเนี่ย
โอ้
ครับเขากลับมาอยู่ด้วยกันแล้ว
เพราะว่า
เขายังถ่ายรูปให้ดูแล้วว่าเนี่ย ที่ว่าแยกกันไปตอนที่ช่วงเป็นอ่ะตอนนี้เขากลับมาอยู่ด้วยกันนะ เพราะว่าตอนตอนที่เขาเป็นอยู่เหมือนเหมือนมันมีสิ่งชั่วร้ายสิ่งอะไรที่เขาพูดอะไรออกไปแล้วที่มันเหมือนกับผลักดันให้ ให้สามีเขาเขาเขาออกไปอ่ะ
อืม
เหมือนที่เขาเห็นหน้าภรรยาอะไรเป็นสิ่งที่น่ากลัว
อ่า อ่า
น่าเกลียดน่ากลัวสิ่งที่ว่า
อ๋อ
ต้องออกไปอ่ะ
เป็นฝสามีฝรั่ง
แต่ ฝรั่งฝรั่งของรัสเซียฝรั่งรัสเซียครับ อันนี้เขาเลยกลับมาอยู่ด้วยกันแล้วตอนนี้กลับมาอยู่ด้วยกัน
อ๋อ
ของมันออกเนาะ
แต่ก็มีเคสหนึ่งคือประเทศไต้หวัน ประเทศไต้หวันนั่นคือเขา เขาเขาจะโดนคุณพูดได้ไหมครับคุณใส
พูดได้เลย
คุณใสคุณใสคุณใสเนี่ย เอ่อเหมือนตอนแรกเขาไปหาหมอหาหมอทางนู้นเขาหาสาเหตุไม่เจอ เขาจะปวดมากปวด
เป็นคนไทยหรือคนไต้หวัน
ครับคนไทยคนคนไทย
คนไทยอยู่ไต้หวัน
คนไทยเขาอยู่ไต้หวันนานแล้วเขาไปมีสามีอยู่ไต้หวัน เขาจะปวด ปวดตรงเนี้ยเวลาวันวันพระวันโกนเนี่ยมันมันจะวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปมาแล้วก็ร้อนเนื้อร้อนตัว แล้วจะมีอาการปวดมากปวดทรมานปวดแบบปวดปวดปวดแบบร้อนสุดๆเลยแบบ
สุดๆเลยละ
อันนี้เขาก็เลยว่า เมื่อสมัยก่อนก่อนที่เขาจะไปเขาเคยมาหาครูบาอาจารย์ที่ที่ผมทำอยู่นะเขาเคยมาหาทีนึง อันนี้เขาก็เลยโทรมาผมก็ได้ประสานใช้ เออ ใช้คาถาเป่ามหาระงับเกาะโลก เออที่ว่าเป่าข้ามทวีปเลยนะ
อืม
ใช้เป่าไป เป่าไปอันนี้อาการเขาบอกที่วิ่งไปวิ่งมาตอนที่เป่าอยู่แล้วมันวิ่งวิ่งวิ่งเหมือนวิ่งหนีนะวิ่งไปตรงนู้นวิ่งไปตรงนี้วิ่งไปนู้นวิ่งนี้ออกไม่ได้เหมือนยังออกไม่ได้วิ่งไปเขาไม่ยอมออกไงไม่รู้นะครับวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมา ผมก็เลยว่า อ่า มันยังไม่ออกนะครับก็เลยให้ทำสมาธิอีกให้นั่งสมาธิหลับตา ระลึกถึง ครูครูบาอาจารย์ขอพลังขอพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพลังเนี่ยให้พลัง ใช้พลังสมาธิช่วยก็เลยเขาก็หลับตาใช้พลังทีนึง ใช้พลังแล้วก็เดี๋ยวผมก็ใช้พลังก่อนที่ผมจะทำเนี่ยผมผม บริกรรมคาถาโดยใช้พลังอะไรแบบสมาธิก่อนนะทำสมาธิก่อนทำสมาธิ ขอพลัง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายหรือพระรัตนตรัยครูครูบาอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยผมบอกหมดเลยครูครูบาอาจารย์ผมบอกหมดอาจารย์ปู่นี่ผมก็บอก ผมก็เชิญหมดเชิญพลังมาช่วยเชิญพลังมาประสิทธิ์ประสาทที่จะช่วย พอพอเชิญเสร็จแล้วผมก็ใช้พลังทำไม ของที่เขาเป็นอยู่เนี่ยเขาบอก มันหายเลยมันดีขึ้นเลย หายปวดไปเลย เขาบอกว่าเขาลุกเดินได้เลยตอนแรกเขาเดินไม่ได้ครับเดินไม่ได้ พอจะลุกเนี่ยเขาล้มลุกล้มมันปวดแต่ปวดทรมาน พอเสร็จแล้วทำพิธีเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเขาเดินเดินไปเดินมาให้ดูเลย เขาบอกสุดยอดจริงๆเลย ผมก็เลยบอกโอ้โหสุดยอดเนี่ยมันเป็นคาถาของอาจารย์ปู่ด้วย
เพราะเวลาเวลาผม
<laughs> อาจารย์ปู่ไตด้วย
เขาก็บอก